เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลยซื้อเลือกใช้ครับสวยใสปิ๊งเลยสีสันเงาฉ่ำราคาถูกๆครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นพร้อมใช้งานได้เลยนะครับเดินทางไกลได้สบายเล่มเอกสารครบราคาสุดคุ้มภายในสวยสะอาดนะครับสะอาด clean clean เลยเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดเบาะสภาพดีฟูๆไม่ขาดไม่แฟบสีสันยังโอเคครับยังเงางามโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ Chevrolet Optra ปี สองพันหก นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ